สอง
เข้ามาอยู่ด้านใน เอ แซด ซี Original เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราจะพามาโซนนี้เป็นโซนแรกกันก่อน เราจะได้ยินเสียงขับรถอยู่ทางด้านหลัง โน่นใครขับทุกคนคนเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำการสำรวจภายใน เอ แซด ซี กัน วันนี้เราอยู่กับกองล้อแม็กและล้อยางแบบนี้ขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะ ยังมีส่วนอื่นให้เราได้รับชมกันอีก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านนี้ที่นี่เลยอ่าที่เป็นลายล้อแม็กมีหลายขนาด มีหลายแบบ มีหลากหลายรุ่นใส่ได้ทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็ตามค่ะ ฝั่งของด้านล่างก็มีเหมือนกัน เราอยากได้ยางแบบไหน อยากได้ยาง all terrain หรือว่าแม็กที่เข้ากับตัวรถเท่ากับยางเนี่ย เราก็จะมีให้เลือกเหมือนกันภายใน เอ แซด ซี Original ค่ะนี่ ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างด้านล่าง นอนได้เลยเหรอ ใช่เหรอ นอนได้จริงเหรอ นั่งก็พอมั้งขออนุญาตนั่งนะคะ ไม่กล้านอน เดี๋ยวลุกไม่ขึ้น <laughs> นี่ฝั่งด้านนี้ นี่แม็กด้านนี้สวยนะ อันนี้ก็สวยนะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งค่ะ หรืออยากได้แบบหรูหราแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าลายแบบนี้มันเหมือนกับอยู่ในรถสปอร์ตรถหรูนะ อ่า ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้ลายล้อแม็กแบบไหน อยากได้ขนาดแบบไหน มันมีหลากหลายแบรนด์นั่นเองค่ะ อยากจะใส่รถรุ่นไหนก็ทำได้เลย ไอตัว B เนี่ยน่าจะเป็นล้อแม็กแบบพิเศษนะ <laughs> เอ๊หรือจะให้นั่งพานั่งคุยตรงด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันค่ะ ยังไม่หมด ใครที่รู้อยู่แล้วว่า เอ แซด ซี Original ทำอะไรบ้าง ท่อค่ะอ่าท่อนั่นเอง ท่อเรามีปลายท่อให้ด้วย นอกจากตัวท่อที่เป็นก้านยาวก็ยังมีปลายท่อให้อีกด้วยนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่รถรุ่นไหนแบรนด์ไหนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งด้านโน้นอ่ามาทุกครั้งจะพลาดไม่ได้ เพราะว่าเราแต่งรถให้กับลูกค้าใช่ไหม เราก็จะให้ดูตรงนี้ด้านนี้เลยว่าเบรก Brembo เนี่ยมีหลากหลายสี แต่ส่วนใหญ่ที่เราที่อาจิเจอนะทุกคนอ่าแม็กส่วนใหญ่เอ่อตัวเบรกส่วนใหญ่ที่อาจิเจอจะเป็นเบรก Brembo ที่เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวนั่นเอง เป็นสีเขียวมะนาวเลมอนแป๊บนึงนะกำลังกำลังมีปัญหากระตังหูนิดนึงอ่ะนี่ค่ะ ลายมันก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้เนาะเนี่ยตัวลายก็จะเป็นลายยอดฮิตอ่าลายเนี้ยจะเป็นลาย Brembo ยอดฮิต ตัวเขาเรียกอะไรพาราเมล่าใช่ไหมแล้วก็ยังมีที่เป็นรูๆแบบนี้ด้วย มันจะมีลายอีกลายหนึ่งที่เป็นลายพิเศษอ่ะเหมือนเหมือนลายรอยแตกลายงาอันนั้นน่ะเขาบอกว่าเวลาเบรกอ่ะหรือว่าเวลาใช้งานอ่ะตัวนั้นจะดูพรีเมียมด้วยอ่า ยังค่ะ ยังไม่หมดนอกจากเบรก Brembo แล้วก็นี่เลย มุมนี้ตัวเบาะ Recaro ค่ะตัวมี Mugen นะ Mugen ด้านล่างนะ ข้างบนจะเป็น Recaro มี Mugen ด้านบน แล้วก็มีตัวที่เป็นในรุ่นเออร์เบิร์กลิงวันนั้นเราจะเห็นเป็นของเบาะ เอ แซด สี่ Original ใช่ไหม วันนี้ไม่เห็นแล้วนะ เบาะไปแล้วเรียบร้อยอ่าเบาะไปแล้ว ไปต่อด้านนู้นค่ะ ด้านนี้จะมีท่อเยอะแยะมากมายเลย มีหลากหลายแบบหลากหลายขนาดว่าอยากจะได้แบบไหน อยากจะได้รูปแบบดังมากดังน้อยอยู่ที่เราเลือกได้เลยนี่แล้วก็ฝั่งด้านนู้นจะเป็นโช้คอัพค่ะอ่าฝั่งด้านนี้จะเป็นโช้คอัพนะนี่ข้างหลังตรงนี้จะเป็นโช้คอัพมีสปริง มีตัวโช้คอัพด้านหน้าด้านหลัง มันก็อย่างที่บอกค่ะว่าตัวโช้คอัพก็มีหลากหลายแบรนด์เหมือนกัน แต่เป็นแบรนด์ที่เราใส่ให้กับคุณลูกค้าไปอ่ะจะเป็นตัว Profender นะก็จะเป็นประสิทธิภาพที่ทุกคนใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ระบบช่วงล่างเนี่ยการขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะใครที่สนใจเห็นคลิปนี้แล้วอยากตกแต่งรถมีรถอยู่แล้ว อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาหาที่อาจิได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ แอดไลน์มาหาได้เลยเดี๋ยวอาจิจะให้ทีมงานรีบตอบกลับโดยเร็วที่สุดค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ กับทาง เอ แซด ซี Original ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณกับทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า ด้วย ที่ให้อาจิได้พาทุกท่านค่ะ มาทำการตกแต่งรถค่ะ Ford Everest Platinum แล้วก็พาทุกคนมารับชมกับทางโชว์รูมหรือว่า Shop เอ แซด ซี Original นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ